สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเอกสารในการซื้อขายสินค้าสำหรับกิจการที่มีการจำหน่ายสินค้า จะมีเอกสารที่ใช้ในการซื้อสินค้า การขายสินค้า การส่งคืนสินค้า และการรับคืนสินค้าดังนี้ ใบสั่งซื้อสินค้าหรือ Purchase Order เป็นเอกสารที่ผู้ซื้อจะทำขึ้นและส่งให้ผู้ขาย โดยจะมีการระบุรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้า เช่น ประเภทสินค้า ปริมาณ คุณภาพ รุ่น ราคา จำนวน ลงในใบสั่งซื้อ แล้วทำการส่งไปให้กับผู้ขายหรือผู้ผลิต ใบกำกับสินค้า หรือใบกำกับภาษี เป็นเอกสารที่ผู้ขายได้จัดทำขึ้น แล้วส่งให้กับผู้ซื้อพร้อมกันกับสินค้าที่ผู้ซื้อได้มีการสั่งซื้อตามใบสั่งซื้อสินค้า ใบกำกับสินค้าและใบกำกับภาษีจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับผู้ขายสินค้าและผู้ซื้อสินค้า เนื่องจากว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารที่นำไปใช้ในการบันทึกบัญชีของทั้งฝั่งผู้ซื้อสินค้าและผู้ขายสินค้า ซึ่งในเอกสารใบกำกับสินค้าและใบกำกับภาษี จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับชนิด ปริมาณ คุณภาพ และจำนวนเงินที่ต้องชำระ รวมไปถึงจะมีการระบุวันครบกำหนด และวิธีการในการชำระเงิน ใบลดหนี้หรือใบรับคืนสินค้า Credit Memorandum หรือ Credit Note เป็นเอกสารที่ผู้ขายสินค้าจะทำขึ้น แล้วส่งไปให้กับผู้ซื้อสินค้า เป็นการแจ้งให้ผู้ซื้อได้ทราบว่า ผู้ขายยอมรับสินค้าคืน และยอมลดราคาสินค้าที่ผู้ซื้อสินค้าแจ้งเกี่ยวกับการชำรุดเสียหายในกรณีต่างๆ ซึ่งในส่วนของใบลดหนี้เป็นเอกสารที่ใช้เป็นหลักฐานในการบันทึกบัญชีทางด้านของการขายหรือการรับคืน ใบขอลดหนี้หรือใบส่งคืน Debit Memorandum หรือ Debit Note เป็นเอกสารที่ผู้ซื้อสินค้าจะทำขึ้น แล้วส่งไปให้ผู้ขายสินค้า เพื่อแจ้งให้ผู้ขายได้ทราบว่า สินค้ามีการชำรุดเสียหาย และให้ผู้ขายสินค้าลดราคาสินค้าให้ ซึ่งในส่วนของใบลดหนี้นี้ เป็นเอกสารที่ผู้ซื้อสินค้าจะนำไปใช้เป็นหลักฐานในการบันทึกบัญชีส่งคืนสินค้า ใบเสร็จรับเงิน Receipt เป็นหลักฐานที่ผู้ขายออกให้กับผู้ซื้อ เพื่อยืนยันว่าได้รับชำระเงินแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการซื้อด้วยเงินสด หรือเป็นการรับชำระหนี้จากการซื้อเงินเชื่อสำหรับใบเสร็จรับเงินตัวนี้จะเป็นหลักฐานที่สำคัญที่ยืนยันว่าได้มีการรับชำระหนี้แล้ว ซึ่งจะนำไปใช้เป็นหลักฐานในการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการรับเงินในส่วนของผู้ขายและผู้ซื้อก็คือเป็นเอกสารเกี่ยวกับการจ่ายเงินสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ